ต้มเส้นจ้า นี่จ้ะ จะลวกกินแบบก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้องจ้า มีลูกชิ้นมีโครงไก่จ้ะแซ่บๆจ้าคุณ ปรุงใส่น้ำส้มพริกป่น หอมเจียวเนาะจ้ะเนาะ ปรุงแบบเดียวกันเลยกับก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ใส่ผัก ถั่วงอกกวางตุ้ง กินคือก๋วยเตี๋ยวนี่จ้ะ แต่ว่าแซ่บจ้ะแม่น้องแชมกินติดใจเลยจ้ะ ตั้งแต่ไปอยู่กับเพื่อนอยู่พุ่นเนาะจ้ะพระโขนง คนหนองคายเพิ่นเฮ็ดสู่กินเนาะจ้ะ พอกินแล้วติดใจเลยถามสูตรเพิ่นจ้ะเพิ่นก็บอก เพิ่นบอกแล้วก็มาเฮ็ดแบบที่นี่ก็ติดใจเลยพี่น้อง มาเอาเด้อนี่ เอิ้นลูกชายมาเอา จ้ะ แชมป์ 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 ลูกชายก็เอิ้นยากเติบอยู่พี่น้อง จ้ะ โอ้พี่น้อง